เอาสมหญิงสิไปใส่อะ
กำลังสิไปหน้ากำลังสิไปดูข้าวที่จะปลูกไปแล้วอ่ะ
เอาปลูกข้าวแล้วก็ต้องดูแลด้วยเหรอ
ใช่ก็ต้องดูแล
โอ้ยนี่มาสุดไป <laughs> สุดไปดูแลเขา <laughs> แล้วข้าวที่ปลูกแล้วมันต้องดูแลยังไงอะ
ใช่ก็ต้องดูแลถ้าจะอยากรู้ว่าจริงๆก็ต้องตามมาสิมา
อ่ะไปไปไปไหนไปดูซิดูแลข้าวยังไงโอ้ยทายาง <laughs> โอ้
แม่อยู่ไส
คุณน่ะคุณน่ะ
นั่นไง
ไปไหมโอ้ยนอทาห้องอีแม่
อีแม่ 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 อีแม่สมหญิงมาแล้วเฮ็ดยังโย
แม่กำลังใส่ปุ๋ยเขาอยู่
เดี๋ยวสมหญิงช่วยใส่ปุ๋ยเฮอเด้ออีแม่
เอออ่ะ
อีแม่เอ้ยสอนหน่อยใส่ปุ๋ยยังไงนะ
แม่บอก
ไป
ไป เดี๋ยวสมหญิง เอ้าดำนาแล้วก็ต้องใส่ปุ๋ยด้วยเหรอนึกว่าดำนาแล้วก็รอเกี่ยวทีเดียวเลย
พี่ตุ๊กตาเธอนี่นะเป็นลูกชาวนาซื่อๆนะบ่ฮู้เรื่องหรอกนะ
อืม อืม นั่นได้อีกแล้วไปไปไป
อีแม่ถามหน่อยทำไมกูต้องใส่ปุ๋ยด้วยอ่ะ
ตอนแรกก็ไม่ได้ใส่แต่ผลผลิตมันออกมาบ่ค่อยดีเม็ดข้าวก็บ่สวยแล้วเริ่มดูแลตรงจุดเม็ดข้าวมันก็จะได้สวย
อ๋อ
รู้แล้ว
เพราะมันทำให้ผลผลิตข้าวสวย
อ๋อใช่ใช่มีท่าเสริมตุงตังตรงตรงตังด้วย มีท่าเสริมตรงตามที่พืชต้องการด้วยผลผลิตออกมาตรงมาตรฐานนะแม่เนาะแถมได้กำไรตรงใจเกษตรกรเนาะอีแม่เนาะ
อ๋อเพราะฉะนั้นเราก็ต้องเริ่มดูแลให้ตรงจุดใช่ไหมจ๊ะ
ถูกต้องจ้า
ปุ๋ยลงตรง ปุ๋ยลงตรงนี้พอแล้ว